สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เจาะแท็กติกโดยอ้ำฟุตบอลจีเนียส เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
บอลของทางซิตี้เนี่ยนะครับมี option เพิ่มขึ้นในการขึ้นเกมไม่ต้องบอลไม่ต้องขึ้นบอลเป็นตัว U หรือไม่ต้องขึ้นบอลด้านกว้างอย่างเดียวแล้วนะครับปกติเนี่ยบอลซิตี้จะขึ้นบอลด้านกว้างเป็นหลักก่อนแต่บอลซิตี้ตอนนี้เข้ากลางมากขึ้นนะครับนะกุนโดกันนะครับเอ่อจ่ายนะครับทางเควินเดอบรอยเป็นตัวหลังในการจ่ายเนี่ยเข้ากลางให้ทางเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับนะได้ได้ชนได้ตันได้เก็บบอลแดนหน้าแล้วก็พาบอลทะลวงตรงกลางเข้าไปลูกนี้โจโกเมสต้องออกมาโจโกคูเมสนะครับโจโกคูเนี่ยนะครับต้องออกมาตามจอมันบูนะครับติดแต่เขาดูดิคุณทุกภาพดูนะคือแบบพยายามตามติดตลอดเหมือนเป็นโจทย์ที่เหมือนเป็นโจทย์ที่ทางเยนคล็อปตั้งมาเลยนะครับว่าให้โกเมสตามฮาลันด์หนักๆเลยนะครับแล้วก็ตามหนักทั้งเกมจริงนะครับคือพยายามที่จะเลี้ยงลายด้วยส่วนหนึ่งยืนตำแหน่งด้วยส่วนหนึ่งแต่ต้องพยายามเข้าตันก่อนนะเพื่อจะรอให้ฟานไดเป็นตัวเก็บนะครับแล้วก็โจโกเมสลูกนี้ก็ทำได้ดีตันไว้นะถึงจะไม่หลุดก็ตามแต่มันชะลอได้นะครับนะชะลอให้ฟานไดเข้าเข้าชะลอแบบเข้าเข้าด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะแล้วตัวเองก็วิ่งกลับตำแหน่งไปนะไป form line กองหลังนะครับของทางแมนซิตี้เนี่ยนะครับเอ่อของลิเวอร์พูลเขาจะไม่บีบไล่สูงมากแต่ของแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะผมค่อนข้างแปลกใจเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยนะครับนะค่อนข้างที่จะบีบสูงเพื่อเหมือนเหมือนเป๊ปนัดเนี้ยมั่นใจว่าตัวเองเล่นเป็นตัวเองได้เต็มที่ในการเจอลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เขาก็พิสูจน์ว่าเขาทำเกือบได้นะทำเกือบได้คือ pattern ในการยืนเกมรุกยืนเกมรับคือเป๊ปเนียนทุกอย่างนะครับแมนซิตี้เนียนทุกอย่างมันขาดแค่เรื่องของการเอาชนะเกมรับของทางลิเวอร์พูลนั่นแหละที่แมนซิตี้นั้นยังทำไม่ได้ในเกมนี้นะครับแล้วก็ประกอบกับนักเตะของลิเวอร์พูลหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับซึ่งก็แมนซิตี้ก็ขึ้นมาไล่แบบตามสูตรของตัวเองเลยนะครับนะระบบของซิตี้มันจะไม่ใช่ gegen นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆ มันก็จะเป็น counter pressing ที่ที่ค่อนข้างเร็วและเน้นการเน้นการตัดการจ่ายบอลของลิเวอร์พูลไปหาตัวผู้เล่นคนอื่นนะไม่ได้เป็นการลุมกินโต๊ะเหมือนลิเวอร์พูลนะครับก็จะยืนเป็น position แบบนี้แล้วก็ใครได้บอลปุ๊บก็จะวิ่งเข้าหานะครับแล้วก็ทำให้จ่ายบอลขึ้นมายากนะครับแต่มันก็สู้กันสูสีนะครับทีมหนึ่งก็พยายามบีบ คือทั้งสองทีมพยายามบีบใส่กันนะครับนะถึงจะไม่ได้อยู่ในปริมาณที่มากนักแมนซิตี้อาจจะมากกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าทั้งสองทีมครองบอลดีแล้วก็เล่นบอลจากแดนหลังดีทั้งคู่นะครับมีผู้รักษาประตูมาเล่นร่วมทั้งคู่นะครับแล้วบอลของทางลิเวอร์พูลก็ดูดู flow ดีถึงแม้จะเป็นโจโกเมสนะครับเวอร์จิลฟานไดก็ออกบอลจากแดนหลังช่วยแก้มาโรเบอร์สันนะครับเล่นกับเตียโก้คันทาร่าซึ่งมีเทคนิคในการจ่ายบอลขึ้นหน้าที่โอเคพลิกบอลได้อยู่แล้วเงี้ยมันสูสีกันทุกพื้นที่ของสนามจริงนะครับแต่ลักษณะของการเล่นโจมตีของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการเล่น direct มากกว่าของซิตี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น position position คือตำแหน่งนะครับมาดูรูปนี้ตำแหน่งของทางแบร์โดซิวาสำคัญ ผมพูดมาหลายนัดแล้วนะตั้งแต่นัดของเอ่อตั้งแต่นัดของแมนยูแล้วนะครับแมนยูนัดนัดนั้นของแมนยูเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอลาตำแหน่งนี้ใช้เควินเดอบรอยซึ่งตำแหน่งตรงนี้ครับมันทำให้ทางเจ้าหนูฮาวิเอเลียนั้นปิดประกบยากนะครับประกบยากคือเขาไม่สามารถไล่ไปถึงอาเก้ได้เพราะเขาต้องคุมทางแบร์โดซิวาในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตัวบนด้านกว้างอย่างโฟเดนก็จะได้หนึ่งต่อหนึ่งกับแบ็กด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่า สถานการณ์เนี้ยนะครับมันคือทางมิลเนอร์โดนลุมอยู่ สอง คน นั่นคือทางกุนโดกันแล้วก็ทางโฟเดนนะครับซึ่งซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ยืนตำแหน่งสร้างสถานการณ์ลุมผู้เล่นทีมฝั่งตรงข้ามเก่งนะครับนะก็คือเอา สอง คนไปลุมเอาสองคนไปลุมตลอดนะครับอย่างที่เรารู้กันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจุดเนี้ยนะครับฮาวิเอเลียตจริงๆก็โดน สอง ลุมอยู่นั่นก็คือทางอาเก้กับทางแบโดซิวาซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไล่ได้ไล่ได้จนนะก็จะมีแบโดซิวาคอยเคลื่อนตัวสร้างตัวพื้นที่ว่างอยู่ตลอด ซึ่งทางซาร่าเนี่ยอาจจะต้องไล่เส้นกลางนะครับนั่นก็คือทางโรดรีและยาวไปถึงดีอาร์ส่วนทางบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเนี่ยนะครับนะน่าจะต้องแบบวิ่งไล่ยาถ้าสมมุติว่ามันออกด้านกว้างมาก็อาจจะต้องมาคุมดีอาร์หรือทางอาคันจีนะครับแล้วก็โจต้าด้านหลังเนี่ยก็จะคอยคุมด้านหลังอีกทีหนึ่งซึ่งตรงจุดนี้นะครับด้านหน้าของลิเวอร์พูลอ่ะถ้าคิดว่ามันเป็น สี่ สี่ สอง นะถ้าคิดอย่างนั้นนะมันเป็น สี่ สี่ สอง เนี่ยด้านหน้าลิเวอร์พูลสองคนตัวผู้เล่นซิตี้แม่งห้าคนอ่ะไม่มีทางไล่หมดอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นซิตี้ก็เคาะคลองบอลไปช่วงแรกจะเยอะเพราะว่าตัวผู้เล่นมากกว่าชัดเจน แต่ถ้าสมมติลิเวอร์พูลดันขึ้นมาทั้งฮาวิเอเลียตและทั้งโจต้ามันก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีก็คือมันจะกลายเป็น สี่ ต่อ ห้า นะครับ ห้า ต่อ สี่ แมนซิตี้ก็ยัง outnumber อยู่นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าลิเวอร์พูลขยับมาถ้าโจต้าขยับออกมาปิดอาคันยี่นะครับเอ่อเฟอร์มิโนขยับออกมาไล่ดีอาร์สนะครับทางซาร่าไล่มาที่โรดรีทางเอ่อฮาวิเอเลียตเนี่ยก็ต้องเลือกระหว่างจะไล่เดียโก้เอ่อจะจะไล่ทางเอ่อแบโดซิวาหรือตัวเองจะขึ้นไปไล่ทางทางนาธานอาเก้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เกิดสถานการณ์ก็คือมันจะมีตัวเหลือหนึ่งตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลบีบไปแค่สี่คนไล่ไม่จนแล้วจะโดนแก้ไปทางด้านกว้างซึ่งด้านกว้างเนี่ยนะครับมันก็จะสองต่อหนึ่งอยู่แต่ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นสองต่อสองอยู่เพราะว่าฟาบินโญยังไม่ขยับฟาบินโญกับทางเตียโก้คันทาร่าเนี่ยยืนเป็นคู่มิดฟิลด์คู่กลางถ้ายืนในแผน สี่ สี่ สอง แบบนี้นะยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางสมมุติว่าถ้าเขาจะขึ้นไปด้วยถ้าฟาบินโญขึ้นไปด้วยครับอีกคนหนึ่งมันจะเป็นห้าต่อห้าพอมันเป็นห้าต่อห้าปุ๊บเนี่ยถามว่าซิตี้ดูเหมือนจะขึ้นเกมยากใช่ไหมห้าต่อห้าน่าจะขึ้นยากปรากฏไม่ใช่เพราะว่ากว่าที่ลิเวอร์พูลจะไปไล่จนเนี่ยนะครับอาเก้เนี่ยก็จะส่งบอลไปหาโฟเดนถ้าฟาบินโญไม่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับถ้าโฟแล้วโฟเดนได้บอลขึ้นมาคุณนึกภาพว่าฟาบินโญหายไปอะ แล้วโฟเดนที่อยู่วงกลมสีเหลืองอะได้บอลขึ้นมาไอคนซวยก็คือจะเป็นเจมส์มิลเนอร์เหมือนนัดอื่นๆเลยที่เป็นแบบคายวอลเกอร์ปีเตอร์นัดก่อนแล้วก็เดียโก้ดาโลนัดก่อนนะจะเจอสถานการณ์เดียวเลยครับแต่เพราะว่าเยนคล็อปเขาวางแผนมาว่าไม่ต้องไล่ให้สุดไม่ต้องใช้จำนวนตัวผู้เล่นที่ขึ้นไปไล่ครับถ้าคุณขึ้นไปไล่สุดประกบห้าต่อห้าข้างบนเนี่ยข้างหลังมันจะซวยนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ให้ไล่ไงพอไม่ไล่เสร็จปุ๊บเนี่ยสถานการณ์ของซิตี้มันเลยเจาะลำบากขึ้นเพราะว่าโฟเดนกับทางกุนโดกันเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เจอสองต่อหนึ่งกับทางมิลเนอร์คนเดียวแต่ฟาบินโญจะคอยช่วยอยู่อยู่เสมอกับอีกแท็กติกหนึ่งที่เยนคล็อปสร้างมาแล้วก็ทำได้ดีนะทำได้ดีคืออาจจะไม่ใช่ทุกครั้งที่สามารถหยุดได้นะแต่เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังแท็กติกที่สองนะครับแต่มาดูรูปแบบการเล่นก่อนถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถสร้างสถานการณ์หนึ่งต่อเอ้ยสองต่อหนึ่งได้ทุกพื้นที่ขนาดเกมซาอุตันหรือเกมเกมแมนยูนะครับแต่ก็จะมีหลายจังหวะที่ผู้เล่นของลิเวอร์พูลนั้นตามการส่งบอลไม่ทันแล้วก็แมนซิตี้ก็สร้างสถานการณ์สองต่อหนึ่งขึ้นมาได้อยู่ดีนะครับขึ้นทำทำขึ้นมาได้อยู่ดีครับเนี่ยอย่างรูปนี้นะครับโฟเดนกับกุนโดกันอย่างเงี้ยก็ลุมมิลเนอร์อยู่ดีเห็นไหม สองต่อหนึ่งนะครับ แต่มันยังไม่ได้หลุดมากครับ จริงๆแล้วมันคือ สี่ จะมองว่าเป็น สี่ สี่ สอง ก็ได้นะ คือ สอง คนแดนบนอย่างทางซาร่ากับเฟอร์มิโนนะครับ แล้วปีกปีกซ้ายอย่างโจต้านะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวคู่กลาง สอง คนก็จะเป็นฟาบินโยกับทางกับทางอาคันทาร่านะครับ และปีกขวาก็จะเป็นฮาวิเอเลียตก็มองแบบนั้นได้เนี่ยลูกนี้ขึ้นไปไล่ พอไล่เสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ พอคุณจะขึ้นไปไล่สูงปุ๊บอะข้างหลังมันจะกลายเป็น สอง ต่อ หนึ่ง ตลอดเลยเว้ย แต่ลูกนี้มันยังไม่เสียหายมากเพราะว่ามิดฟิลด์ยังอยู่ใกล้ๆครับ ฟาบินโยยังอยู่ใกล้ๆอาคันทาร่ายังอยู่ใกล้ๆ มันก็จะยังพอคุมได้แต่ก็ดูอันตรายนี่คือนี่คืออันตรายนะ แต่ลิเวอร์พูลชดเชยความอันตรายครับการเล่นระหว่างลายของทางแมนซิตี้ในเส้นเหลืองอ่ะมันคือการยืนระหว่างลาย การ form line เกมรุกนะครับให้มันอยู่ระหว่างปกติเลยนะนะครับให้มันอยู่ระหว่างลายกองกลางกับกองหลังของคู่แข่งเนี่ยนะครับนะก็ฟอร์มห้าช่องไปเลย ทีนี้ลิเวอร์พูลเขาใช้แท็กติกที่ สอง ตรงจุดนี้ก็คือการบีบนะครับ การบีบไป overload ด้านใดด้านหนึ่งในเกมรับนะครับ one side overload แต่ไม่ใช่ one side overload เกมรุกเป็น one side overload เกมรับนะครับซึ่งถ้าคุณตามเส้นสีแดง เส้นหนาสีแดงเนี่ยผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจะทิ้งพื้นที่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสนามอะนะครับที่อยู่ทางขวาไปเลย จะมาเล่นกันแค่พื้นที่ที่อยู่ในกรอบสีแดงนะครับแดนด้านด้านใดด้านหนึ่งคือบีบไปเลยนะครับคุณนับดูนะครับนี่คือผู้เล่นลิเวอร์พูลทั้งหมดแล้วนะ outfield ทั้งหมด สิบ คนนะครับในแผนในในแผน สี่ สี่ สอง นะครับหรือคุณจะมอง สี่ สาม สาม ในบางจังหวะก็ได้นะครับมันเป็นมันเป็นแบบแผนสลับกันตลอดนะครับเอ่อซาร่านะครับเฟอร์มิโนโจต้านะครับเนี่ยสามตัวบนเนี่ยนะครับก็อยู่ไม่เกินเนี้ยนะครับแล้วลายของโจต้ากับลายของโรเบอร์สันข้างล่างเนี่ยอยู่ลายเดียวกันเลยเห็นไหมนะครับแล้วมิดฟิลด์เนี่ยก็ต้อง overload เข้าไปบีบครับเพื่อบีบให้พื้นที่มันกระชับขึ้นให้มันเล็กขึ้นทำไมมิดฟิลด์ต้องบีบไป เพราะว่าแผงหลังเทไปเลย แผงหลังเทไปทั้งแผงเลยนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเยอร์เกนคล็อปใช้เป็น one side overload เกมรับคือเทไปเลยแล้วทิ้งฝั่งขวาไปเลย ทิ้งฝั่งขวาก็คือเส้นที่ลากอยู่ด้านล่างเนี่ยบนหัวผมเนี่ยเห็นไหมเส้นเส้นเนี่ยมันลากลงไปเนี่ยนะครับเนี่ยฝั่งนู้นน่ะมันเป็นทางชัวคันเซโลนะครับที่เขาทิ้งเลยโรเบอร์สันเนี่ยไม่ได้ไปคุมตัวกว้างสุด โจต้าก็ไม่ได้ไปคุมตัวกว้างสุดเห็นไหมทั้งคู่อยู่ในลายเดียวกันที่ประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของสนามโรเบอร์สันเนี่ยกลายเป็นมาจับเควินเดบรอยนะครับ ฟานไดเนี่ยจับทางฮาลันนะครับหรือว่าทางตัวที่ใกล้ที่สุดนั่นแหละ แล้วโจโกเมสเนี่ย form line ให้ยืนอยู่ใกล้กับทางแบ็คขวาอย่างเจมส์มิลเนอร์ซึ่งจะมีตัวสอดก็คือทางกุนโดกันที่อยู่ด้านหลังนะพอพอพอโกเมสเนี่ยโจโกคูเนี่ยมันยืนอยู่ในพื้นที่ประมาณนี้นะครับ การที่ทางกุนโดกันจะวิ่งสอดทะลุ half space ทะลวงขึ้นไปในพื้นที่ด้านบนเนี่ยมันยากครับ มันไม่เห็นไหมแล้วโจแล้วทางฟิลโฟเดนอ่ะก็แทงตลอดนะ แทงให้กุนโดกันวิ่งแทงให้กุนโดกันวิ่งแต่คุณก็จะเห็นเลยว่าโจโกเมสทันเกือบทุกลูกโจโกเมสเขาดูแลพื้นที่ใน half space ตรงนั้นอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแผนของซิตี้ใน สอง หนึ่ง ตรงเนี้ยมันอาจจะดูโดนรุมอยู่แดนบนนะ แต่พอเข้าพื้นที่ลึกขึ้นไปปุ๊บเนี่ยลิเวอร์พูลเอาอยู่ไงลิเวอร์พูลยังจัดการได้ แต่มันไม่ได้อยู่ๆเกิดมาจากโหโจโกเมสมันเก่งมาก มันอยู่ที่ระบบที่เยอร์เกนคล็อปเขา one side ไปเลยงั้นใช้ผู้เล่นมันมีแค่ สิบ คนครับ อยู่ที่โค้ชอ่ะจะใช้ประโยชน์จากไอ้ชุดผู้เล่น สิบ คนเนี้ยในหมากแบบไหน หรือว่าในในพื้นที่ตรงไหนเป็นหลักนะครับซึ่งผมว่าอันนี้ผมชมเยอร์เกนคล็อปเลยนะว่าพอใช้ one side ด้าน one side เกมรับด้านขวาเนี่ยมันทำให้มันทำให้ข้อได้เปรียบที่ซิตี้เนี่ยใช้จุดเนี้ยทะลวงมาแล้ว สอง เกมเนี่ยครับจนแบบทะลวงเป็นขี้เลยอะเจาะกระจุยเลยนะครับแม่งแบบทะลวงเข้า half space เก่งมากๆนะครับซิตี้ทีมนี้เยอร์เกนคล็อปแม่งแก้ได้เยอร์เกนคล็อปแก้ได้ดีเลยแหละครับต้องชมเลยนะครับอันนี้ต้องชมเยอร์เกนคล็อปเลยนะแก้ได้ดีมากๆนะครับในขณะที่ในจุดของทางของทางเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็เลย compact ขึ้นเห็นไหมแล้วจริงๆ แล้วมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลไม่ได้วิ่งดีนะครับ หลุดบ้าง หลุดหลายจังหวะเลยเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่แผงหลังของลิเวอร์พูลสี่คนนะมันเล่นกันวันมันเล่นกันด้านเดียวอะนะครับ มันยืนใกล้กันและพื้นที่มันปิดได้ได้ระดับหนึ่ง ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแกนไกลๆไปหาชูเอาคานเซโลแล้วหลุดเลยเนี่ย มันจะดูพอดูแลได้ครับ มันจะพอดูแลอันตรายฝั่งหนึ่งได้ แล้วพอเขาจะ switching ปุ๊บคุณค่อยคลายตัวออกแล้ววิ่งเทไป แล้วก็ต้องไปหวังว่าโจต้าจะลงมาทันด้วยนะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องชมอีกจุดหนึ่งก็คือผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนเลยครับทำไมช่วงหลังถึงดูหมดแรงกันหมดเลยซิตี้ก็หมดนะ แต่ผมว่าลิเวอร์พูลดูแบบใช้พลังงานเยอะกว่าเยอะเลยครับ เพราะว่าคุณทิ้งด้านล่างแบบนี้พอบอลมันสวิชไปปุ๊บอะคนที่ต้องวิ่งไกลมากๆเลยคือโจต้าแอนดรูโรเบอร์สันต้อง sprint ตลอดเลยอะครับ คือแบบพอบอลถูกเปลี่ยนแกนข้ามหัวคุณไปปุ๊บวิ่งอย่างเร็วเลยอะเพื่อจะแบบไป close up ไปปิดพื้นที่ให้เร็วขึ้น แล้วกองหลังก็ต้องเทกันมา มิดฟิลด์ก็ต้องเทกันมาเป็นระบบนะครับ แล้วโจต้าก็จะเป็นคนที่วิ่งไกลสุดไปช่วยโรเบอร์สันตลอด เห็นไหมพอเปลี่ยนแกนมาปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหม shape เกมรับเนี่ยมันจะเทกลับมาตรงกลางแล้ว แต่ที่มันสำคัญก็คือ สี่ สี่ สอง นะครับ โจต้าเนี่ยยกตัวอย่างเช่นโจต้าเนี่ยครับอยู่ในจังหวะแบบเนี้ยแล้วกว่าจะไปถึงหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยคุณนึกว่าเขาต้องวิ่งไกลขนาดไหนอะแล้วต้องไปยืนขนานกันอยู่ในเส้นเดียวกันกับในระดับเดียวกันกับมิดฟิลด์ของทางลิเวอร์พูลด้วยนะเนี่ยคือการช่วยเล่นเกมรับของโจต้านะครับคือแม่งคือโคตรขยันวันนี้โจต้าเจ็บอะเจ็บใช่ป่ะสุดท้ายโจต้าเจ็บใช่ไหมคือไม่แปลกเลยนะเพราะว่าเขาใช้พลังงานไกลมากคุณนึกนึกภาพดูจากวิ่งจากครึ่งสนามลงมาอย่างเงี้ยทุกครั้งอะเพราะซิตี้เขาเล่นด้านกว้างครับเขาเล่นบอลห้าคนเนี่ยเขาเขาเล่นด้านกว้างคุณอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือเควินเดอบรอยเนี่ยเข้าประจำตำแหน่งที่จะทำร้ายแอนดรูโรเบอร์สันตลอดอยู่แล้ว ถ้าฟาบินโยลงมาไม่ทัน ถ้าเตียเออไม่ใช่เตียโก้คันทาร่าถ้าลงมาไม่ทันนะครับแอนดรูแอนดรูโรเบอร์สันไม่กล้าออกอยู่แล้ว ไม่กล้าออกอยู่แล้วครับ ถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยแม่งแทงเข้าเควินเดอบรอยนี่ชิบหายเลยถูกไหมซิตี้เขาเป็นทีมที่กะจังหวะรอจังหวะอยู่แล้วว่าคุณน่ะเปิดเมื่อไหร่แบ็คเปิดเมื่อไหร่กูเล่นเลยนะครับหลังแบ็คอะเรียกง่ายๆว่าพื้นที่หลังแบ็คอะอย่าเปิดนะเปิดปุ๊บนี่เขาล่อเลยนะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีวินัยสมาธินะครับแล้วก็ต้องช่วยกันหลายครั้งเนี่ยนะครับมิดฟิลด์อย่างเตียโก้คันทาร่าก็หลุดแต่เพราะมันมีโจต้ามาคอยชะลอบ้างมาอะไรบ้างมันทำให้อาคันทาร่ายังแบบพอกลับมาทัน และถ้าอาคันทาร่ามาเนี่ยนะครับนะก็คือแอนดรูโรเบอร์สันก็สามารถที่จะเล่นแบบสบายใจขึ้นคืออย่างน้อยๆถ้าเขาชัวคันเซโลกระชากหลุดโจต้ามาเขาสามารถซ้อนได้เขาสามารถซ้อนได้แต่ไม่ใช่มายืนรออยู่ข้างนอกนะคุณยืนอยู่ตรงนั้นละดีแล้ว แล้วพอมันเข้าพื้นที่คุณคุณค่อยเข้านะครับพอคู่แข่งเขาเข้ามาคุณค่อยเข้าแล้วไม่ต้องห่วงเดอบรอยไงเพราะมันมีคนคอยช่วยดูแลต่อเห็นไหมมันเป็นระบบที่ผมว่าเยอร์เกนคล็อปทำได้ดีนะการใช้ปีกสองฝั่งการใช้แผน สี่ สี่ สอง แทนที่จะเป็น สี่ สาม สาม อ่ะโดยตรงอ่ะมาแก้หมากของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาแบบนี้นะครับแต่ตรงกลางมันจะเหนื่อยเพราะตรงกลางคุณต้องมีบ๊อบบี้เฟอร์มิโนลงมาช่วยเกือบเสมอเลยนะเพราะว่าตรงกลางมันมีแค่สองคนก็คือทาง ฟาบินโยกับทางเตียโก้คันทาร่าถ้าบ๊อบบี้เฟอร์มิโนไม่ลงมาช่วยไม่ลงต่ำลงมานะ อันตรายมากนะครับ ที่ทางโรดรีเติมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณโดนแบบแถว สอง ได้เห็นไหมมันคือการช่วยกันทั้งทีม แต่ลิเวอร์พูลเมื่อเวลาทำได้เนี่ยพอเล่นบอล direct หรือบอลยาวเนี่ย signature ลิเวอร์พูลคือวางวางจากหลังไปหาซาร่าแต่ผมที่ผมอยากให้คุณดูก็คือจุดอ่อนของซิตี้วันนี้มีเหมือนกันลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับผมว่าเยอร์เกนคล็อปสั่งให้มีตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยไปยืนอยู่ใน pocket นะครับไปยืนอยู่ในในพื้นที่ตรงนี้หลังกองกลางหรือของทางซิตี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าโรดรีก็ต้องเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกนะพอเติมขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีมาปิดพื้นที่ตรงกลางเนี่ยไม่ทันเห็นไหมกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงใหญ่ๆเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วนักเตะลิเวอร์พูลว่างหลายคนเลยนะครับถ้าถ้าดูกันตามเนี่ยคือว่างถึง สาม คนด้วยกันนะว่างแบบ unmark แบบไม่มีตัว mark เลยเฟอร์มิโนโจต้าอะไรพวกนี้นะครับคือไม่มีตัว mark ฮาวิเอเลียตมั้งหรือใครอะนะครับไม่มีตัว mark อะไรแบบนี้คือสาม สามตัวด้านล่างเนี่ยไม่มีตัว mark เลยแบบนี้นะครับคือมันทำให้ลิเวอร์พูลส่งบอลย้อนกลับมาเขาถึงได้บอลบ่อยเขาถึงไม่เสียบอลพอส่งบอลย้อนมาปุ๊บเนี่ยส่งมาหาตัวว่างนะครับเพราะว่าซิตี้ลงมาปิดพื้นที่ตรงนี้ไม่ทันก็ทำให้บอลลิเวอร์พูลในการสวนอันตรายอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแบบสาดมาตัวเก็บก็เก็บบอลไปเก็บบอลแล้วเคาะต่อเข้ากลางมาเคาะต่อเข้ากลางมาเสร็จปุ๊บเล่น one touch เลยเล่นบอลเล่นบอลจังหวะเดียวเลยครับบอลลิเวอร์พูลบอลเร็วบอกแล้วว่าเป็นบอลเร็วไม่ปล่อยให้ซิตี้ฟอร์มเกมรับแน่นๆไม่ได้ปล่อยให้ซิตี้กลับลงมาลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาบอลเข้าพื้นที่ว่างให้ไวมากๆเลยนะครับลูกนี้ฟาบินโญ่มันแทงโคตรดีเลยแทงทะลุทะลุทะลุสองถึงสามตัวเลยนะนะแบบนี้ลูกนี้ควรจริงๆควรได้ประตูขึ้นนำด้วยนะครับนะโจมตีพื้นที่ว่างโจมตีพื้นที่ว่างอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทะลวงอ๋อจริงลูกนี้ควรได้ประตูจริงถ้าแอนเดอร์ซอนไม่เซฟอะนะเป็นมิลเนอร์มั้งเติมขึ้นมานะครับเป็นมิลเนอร์ที่วิ่งเติมพอฟาบินฟาบินโยแทงทะลวงขึ้นมาปุ๊บเป็นมิลเนอร์เติมขึ้นมาปัดตัด cut back เห็นไหม cut back เข้ามากลางนี่ถ้าเกิดแอนเดอร์ซอนไม่ออกมาเซฟนี่เผลอๆเป็นประตูสูงมากเลยนะครับเพราะว่าเปิดเข้ามาตรงกลางเนี่ยผู้เล่นลิเวอร์พูลสองคนนะที่เข้าหาบอลถ้าเอเดอร์ซอนไม่ออกยังไงลูกนี้เป็นประตูเกือบแน่นอนอ่ะเอางี้ละเกือบแน่นอนเนี่ยเนี่ยคุณดูระยะของผู้เล่นซิตี้ดิสามส่วนนะครับคือยืนห่างกันมากเพราะนี่คือแก้ไขแล้วอันนี้คือโดนโจมตีจุดอ่อนแล้วนะครับแก้ไขและทุกลูกของลิเวอร์พูลที่บุกซิตี้มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามันเป็นการบุกแบบแผงกลางของซิตี้มาไม่ครบหรือว่าทีมของซิตี้ไม่ได้ฟอร์มเกมรับเพราะมันจะเป็นการเล่นเร็วทุกครั้งเลยครับลูกนี้ถ้าฮาเวียร์เลียจ่ายหรือล็อกให้ดีหรือทำได้ดีกว่านี้ก็อันตรายชิบอันตรายโคตรๆอ่ะบอกให้นะบอลลิเวอร์พูลเนี่ยสามสามคือคุณสร้างสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งกับคู่แข่งในเกมรับได้อย่างเงี้ยคือคุณต้องเล่นเร็วและแม่นยำด้วย อันนี้คือต้องชมบอลลิเวอร์พูลกับซิตี้ที่แตกต่างที่คือจ่ายบอลกันแม่นยำนะครับจ่ายบอลไม่ค่อยเสียนะครับจ่ายบอลอยู่ใน rate อัตราที่แบบอัตราสำเร็จสูงนะครับซึ่งวันนี้ของทางเอ่อลิเวอร์พูลอาจจะไม่สูงมากนะอาจจะไม่สูงมากเพราะว่าพยายามครึ่งแรกก็จ่ายเสียเยอะนะครับครึ่งแรกจ่ายไม่แม่นยำมากเหมือนแบบไม่ไม่ค่อยยังยังเกร็งๆอยู่นะครับแต่ครึ่งหลังก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เล่นบอลสวนแบบบอลสวนมันก็จะมีบอลเสียเยอะอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบอลที่จ่ายสำเร็จมันก็โอเคอยู่นะครับในระดับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางแมนซิตี้ก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สไตล์ซิตี้อยู่แล้วถูกไหมนะครับซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นภาพประมาณว่าลิเวอร์พูลได้สวนกลับมาเจอกับกองหลังของซิตี้ซึ่งฟอร์ม line back four ยังไม่ได้เลยก็จะเป็น back three อยู่แบบนี้แต่ส่วนของลิเวอร์พูลเองมีจุดพลาดไหมอย่างที่ผมบอกว่าแผงกลางลิเวอร์พูลก็มีจุดพลาดเหมือนกัน ที่ผมวงกลมสีเหลืองไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ที่แดนกลางลิเวอร์พูลเปิดไว้ ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลอยู่เลยในพื้นที่ตรงนี้รอบๆ ด้านซ้ายนะครับซิตี้ form line อาจจะยังไม่ได้เป็นเกมรุก ห้า ช่องได้เสร็จสรรพแต่ซิตี้ไปแล้ว สาม คนนะครับ โดยมีตัวว่างเลยก็คือตัวริมเส้นนะครับ อย่างอย่างทางฟิลโฟเดนเนี่ยว่างโล่งๆเลยนะครับแบบแบบไม่มีแบบเล่นคือแทงไปนี่คือได้เล่นเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮาลันเนี่ยได้บอลไปเสร็จปุ๊บผมไม่แน่ใจจ่ายพยายามจ่ายให้กุนโดกันเข้าทำมั้งแล้วมันทำไม่ได้หรือยังไงนี่แหละแต่เนี้ยแบบนี้อันตรายคือทางเตียโก้คันทาร่ากับฟาบินโยโดนดึงออกไปนะครับไปพยายามไล่ไงพอพื้นที่เปิดปุ๊บเนี่ยนะครับโหซิตี้แม่งดูอันตรายมากนะครับดูอันตรายมาก จนซิตี้ควรจะได้ประตูขึ้นนำมากๆเลยนะครับจากลูกนี้แล้วลูกนี้ผมลากไปนะแม่งคือ ทุกทีมแม่งผิดพลาดหมดอะปิดไม่อยู่จริงๆนะครับลูกแบบนี้เควินเดอบรอยเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าเข้าพื้นที่ประมาณหน้าเขตโทษเข้ามาช่องด้านในนิดนึงอะนะครับไม่ได้ริมเส้นนะไม่ได้อยู่ไม่ได้แถวแถวชัวคันเซโลอะแต่หน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวาเทรนต์อาร์โนเล่นเล่นตำแหน่งนี้ให้ลิเวอร์พูลใช่ไหมตอนที่เล่นเป็นเป็นแบ็ค playmaker อะแล้วหุบเข้ามาเล่นด้านในเป็นเป็น invert full back อะเล่นเป็นเหมือนเบอร์แปดเลยและเป็นเบอร์แปด playmaker เหมือนเดอบรอยเลยนะครับเทรนต์อ่ะซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่อันตรายที่สุดของเควินเดอบรอยนะครับแล้วถึงคุณจะรู้ คุณก็ไม่สามารถที่จะปิดได้ทุกครั้งอ่ะมันยากมากที่คุณจะแบบยืน shape ดีตลอดไม่หลุดเลยนะเพราะว่าบางครั้งเราต้องคุณต้องเติมเกมรุกนะขึ้นไปเล่นเกมรุกถอยลงมาช่วยเกมรับแบบนี้มันหลุดตำแหน่งได้ง่ายอยู่แล้วครับถ้าเทรนต์น่ะได้เปิดแบบนี้มันก็กดรีโมทเหมือนกันเว้ยมันโค้งเข้าหัวได้เลยครับแล้วแล้วทางฮาลันนี่แม่งถ้าลูกมาหัวแล้ววิถีดีอ่ะวิถีดีน้ำหนักดีเนี่ยคือได้เปรียบมากๆเลยครับกองหน้าวิ่งเข้าใส่ประตูกองหลังก็ต้องถอยเล่นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้ามโจโกเมสไปแล้วนะครับได้หม่งเต็มเต็มหัวเลยเอางี้แล้วกันแต่อาริซงเบเกอร์ครับเนี่ยเห็นไหมบางครั้งมิดฟิลด์พลาดแล้วนี่พลาดเป็นต่อเลยนะพลาดแบบเป็นต่อพลาดแบบต่อเนื่องเลยนะเนี่ยมิดฟิลด์พลาดแล้วปิดหน้าเดอบรอยไม่ทันชะลอไม่ทันเซนเตอร์นะครับพยายามประกบเต็มที่แล้วนะครับก็เสียเปรียบนะครับไม่ทันแต่คุณยังมีอาริซงเบเกอร์ยืนตำแหน่งโคตรดีจะบอกว่าแบบโอเคเดอเอ่อฮาลันหม่งไม่ดีก็ได้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ผมก็ชมอาริซงเบเกอร์ด้วยว่า position ดีมากๆถ้าแบบเป็นรูปแบบเนี้ยถ้าคุณไม่สุดจริงคุณหม่งไม่โคตรเหนือจริงๆอ่ะเอาชนะอาริซงไม่ได้นะคือฮาลันลูกนี้อาจจะต้องหม่งแบบต้องหม่งยากกว่านี้หม่งสะบัดเปลี่ยนทางอะไรหลอกกันโดนหลอกกันแบบต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ยคือมันถึงจะอาริซงเบเกอร์ถึงจะพลาดให้คุณนะครับพอครึ่งหลังมานาทีห้าสิบครับ เจอลูกนี้โอ้โหนึกว่าหายตั้งแต่ลูกนี้เลยคุณเห็นไหมซิตี้มันเล่นสูงจริงๆอ่ะคือก่อนหน้านี้ครั้งก่อนๆอ่ะซิตี้ไม่ได้เล่นสูงขนาดนี้นะครับเพราะเพราะอย่างนั้นมันเข้าทางลิเวอร์พูลมากนะคุณถึงเห็นว่าลิเวอร์พูลสู้ได้อยู่ตลอดทั้งเกมเลยแต่เขาอะต้องไปแก้อีกเรื่องหนึ่งคือลิเวอร์พูลก็ต้องไปทำงานหนักอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกมรับตัวเองไงแลกกันคนละแบบซิตี้เหรอถ้าคุณจะเล่นเกมตัวเองถ้าลิเวอร์พูลไม่แก้เกมรับลิเวอร์พูลก็โดนนะครับผมว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่แก้การเล่น one side แบบนี้ลิเวอร์พูลโดนนะลิเวอร์พูลโดนแน่ๆน่าจะโดนแน่ๆเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่บีบแผงขึ้นไปแบบด้านใดด้านหนึ่งอะมันพื้นที่มันจะเปิดเยอะเลยครับแต่พอลิเวอร์พูลแก้เรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองก็เล่นเกมสวนแบบสบายใจขึ้นซิตี้ก็ยิ่งแบบอ่าโดนโดนแก้ซิตี้เขาทำไงก็ยิ่งบุกโดนแก้ปุ๊บจะต้องการประตูมากขึ้นซิตี้ก็ต้องโถมตัวขึ้นไปเพิ่มตัวขึ้นไป แบบนี้นะครับหรือบุกหรือหลังก็เติมขึ้นมาเรื่อยๆหลังลอยขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นรูปนี้มาเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับถ้าไม่ได้ไอเดอร์ซอน super save ปลายมือไว้ลูกนี้เข้าไปแล้วผมว่าโดนน้ำแต่นาทีห้าสิบแล้วแถมโดนอาเก้เหยียบข้อเท้าไปด้วยโอ้โหโคตรน่าสงสารเลยเห็นแล้วแบบเจ็บแทนเลยนะครับเหยียบไปเต็มที่เลยนะครับแต่ถามว่าทางซิตี้เนี่ยใกล้เคียงสุดเหรอก็คงจะเป็นลูกนี้มั้งนะครับที่ซ้ำยิงเข้าไปแต่ว่าพอไปดูปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าจังหวะก่อนหน้าเลยไม่ใช่จังหวะเข้ายิงด้วยจังหวะก่อนหน้านั้นเป็นฮาลันด์ไปดึงฟาบินโยก็เลยโดนลิฟประตูคืนไปนะครับเนี่ยเห็นไหมขึ้นแล้วซิแมนซิหนึ่งศูนย์นะเป็นทางฟิลโฟเดนได้ซ้ำยิงลูกซ้ำลูกยิงของฮาแลนด์เขาไอ้ซ้ำลูกชาร์จชาร์จประตูของฮาแลนด์ซึ่งก็ต้องดู วี เอ อาร์ สองอย่างหนึ่งก็คืออันเนี้ยถ้าอันเนี้ยไม่ฟาวสองก็ต้องไปดูว่าจังหวะที่อลิซงเบเกอร์เนี่ยเขารับบอลเนี่ยเขากดลงพื้นแล้วหรือยังหรือว่ามันเป็นแค่การเข้าถึงพร้อมๆกันนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ต้องไปถามเรื่องนั้นแล้วเพราะว่าจบตั้งแต่ตอนที่ไปดึงละนะครับซาร่านะครับนี่เด่นมากแล้วมีมีแบบมันเข้าทางบอลซาร่ามากเลยเว้ยพอซิตี้มาเปิดสู้อะพอซิตี้มาเปิดข้างหลังนะซาร่ายิ้มเลยครับโอ้ยควงเล่นกับบอลสนุกเลยครับไปกับบอลมันมากนะซาร่านี่คือแบบคุณต้องไปแก้ปัญหาเอาอะนะครับนะแบบขนาดดีอาร์ที่ว่าแน่ๆแล้วอะถอยแล้วถอยอีกอะต้องไปเอาจังหวะสุดท้ายบางทีต้องแบบสกัดแบบจังหวะสุดท้ายจริงๆอะจนแบบเสียเตะมุมอะไรอย่างเงี้ยคือดักก่อนไม่ได้เลยซาร่านี่แม่งเลี้ยงบอลสุดตีนมากนะครับวันนี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยแก้เกมก่อนนะครับเปลี่ยนตัวก่อนพอไม่ได้ประตูก็เปลี่ยนตัวก่อนแต่ตอนขึ้นมาเราก็งงผมก็งงทุกคนก็งงไม่ได้งงอะไรฟาบินโยเข้าใจโดนใบเหลืองบ๊อบบี้ฟาบิโนเข้าใจว่า false nine อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าโจมตีได้ไม่หนักหน่วงพออยากจะได้ตัวที่แบบกดกดแผงหลังลิเวอร์พูลได้ดีกว่านี้เอ้ยกดแผงหลังแมนซิตี้ได้ดีกว่านี้ถอดฟาบิโนออกเข้าใจแต่เห็นชื่อซาร่าปุ๊บงงฮะนักเตะที่เล่นดีที่สุดของลิเวอร์พูลในแดนในแนวรุกเนี่ยนะจะเอาออกจริงๆเหรออะไรเงี้ยปรากฏเป็นความผิดพลาดก็ค่อยยังชั่วสูตรเป็นฮาร์วีเอเลียตนะเจ้าหน่วยเอเลียตก็มีเกมที่ค่อนข้างโอเคนะครับนะแล้วก็เปลี่ยนแนวทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับลงมาแทนฟาบินโยที่ติดใบเหลืองนะครับดาวินนูนเยสนะครับเอ่อดาวยิงค่าตัวแพงนะกองหน้าตัวเป้าลงมาเป็นกองหน้าแทนฟามิโนแล้วก็เป็นทางฮาร์วีเอเลียตนะครับก็ออกเป็นทางฟาบิโอคาร์วินโยลงมาแทนหลังจากนั้นแค่สามนาทีนะครับนะลูกขว้างเปิดเกมออกมาของทาง เอ่ออาริซงเบเกอร์นะครับแล้วก็เตะหรือขว้างเนี่ยไม่จำไม่ได้แล้วนะครับนะปรากฏว่าเป็นความผิดพลาดของชูอาคันเซโลนะครับนะแล้วก็เป็นความยอดเยี่ยมของโมซาร่าด้วยจะไปบอกความผิดพลาดอย่างเดียวไม่ได้โมซาร่าแม่งพิงม้วนดีมากเหนือมากมันเหมือนกับถ้าผมจำไม่ผิดแต่มันผ่านกองกลางว่าวะผมจำไม่ได้แล้วต้องขออภัยนะครับถ้าผ่านกองกลางบอกผมหน่อยนะหรือว่ามันเป็น direct จากอาริซงเบเกอร์ไปถึงซาร่าเลยนะครับนะลูกนี้ก็ม้วนผ่านไปเสร็จปุ๊บก็ไม่พลาดแล้วนะครับก็ยิงเอี้ยวตัวแบบยิงเข้าไปด้วยซ้ายนะครับสบายนะครับนำเลย หนึ่งศูนย์ นะครับลูกนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำตอนนาทีเจ็ดสิบหกกับผมรู้สึกว่าคือเต็มที่อ่ะผมว่าแมนซิตี้ไม่ชนะแล้วเพราะว่าแผนอ่ะพอลิเวอร์พูลยิ่งยิงนำได้จากเกมสวนแบบนี้ซิตี้อ่ะเสียทรงให้เห็นตั้งแต่ตอนนาทีห้าสิบแล้วจริงๆตั้งแต่ตั้งทั้งเกมแล้วว่าโดนสวนมาเสียทรงตลอดเลยนะครับถ้ายิงไม่ได้อ่ะนะครับยิ่งเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็ยิ่งรับลึกนะครับแล้วก็สวนรับลึกแล้วสวนเพราะว่าซิตี้ก็ยิงไม่ได้กูก็เติมกูก็ขึ้นถูกไหมครับเนี่ยยิ่งไปเข้าทางลิเวอร์พูลแล้วพอลิเวอร์พูลเขาทำได้จนได้เห็นไหมล่ะสุดท้ายก็ทำได้จนได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีจุดแบบผิดพลาดบ้างแล้วยิ่งอื้ออึงเลยแอนฟิลด์อ่ะยิงได้ปุ๊บนี่โอ้โหความกดดันเทใส่นักเตะแมนซิเล่นกันแบบหลุดหลุดเยอะเลยแล้วยิ่งแรงยิ่งน้อยลงด้วยนะครับช่วงท้ายเกมอ่ะซิตี้ก็มีความผิดพลาดเยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็เกือบจะมาทำได้ด้วยคุณภาพของแมนซิตี้นะทีมอย่างแมนซิตี้นี่ก็อันตรายมากๆนะครับจากจังหวะเติมขึ้นมาเอ่อ ด้านกว้างนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาเนี่ยเกือบถึงหัวฮาลันนะครับ แต่เป็นเวอร์จิลฟานไดเนี่ยโอ้โหใช้ ฮาคิสังเกตสุดท้ายของตัวเองนะครับปั๊บปั๊บมาตรงนี้โหเข้าอยู่ถูกที่ถูกเวลาโจโกเมสไม่ทันแล้วนะลูกนี้โจโกเมสห่างเลยเห็นไหมครับแต่เป็นฟานไดครับ cover มาตลอดเลยแล้วก็เคลียร์สกัดลูกนี้โคตรสำคัญลูกนี้คือลูกนี้คือสามคะแนนอะเรื่องไอ้ลูกนี้คือสองคะแนนเหมือนกันก็ถ้าเข้าไปนี่ หนึ่งหนึ่งโอ้โหโอกาสที่แบบว่าซิตี้จะผ่อนเกมแล้วก็พอแล้วรู้สึกว่าโอเคได้ประตูแล้วเอ้ยเกมนี้อาจจะแบบเล่นกับจังหวะบ้างแล้วก็อาจจะมีก็ได้นะครับแต่คงอาจจะไม่บ้าเลือดแบบโหมจะเอาชนะให้ได้แล้วไปพลาดอีกหรอกผมมองนะแต่ว่าพอฟานไดเคลียร์ลูกนี้ได้ซิตี้ไม่มีทางเลือกครับก็ต้องเปิดเกมยาวจนถึงท้ายเกมก็เลยกลายเป็นบุดหวิดเกือบจะเสียประตูที่สองที่สามอยู่ตลอดเลยเพราะว่าแลกแล้วช็อตนั้นมันคือแลกแล้วเป๊ปก็ต้องแลกแล้วไม่งั้นก็ศูนย์แต้มอ่ะถูกป่ะถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยนะโดนตีเสมอขึ้นมาเนี่ยนะลูกนี้จะต้องโหผมว่าแฟนลิเวอร์พูลรับไม่ได้ว่ะจริงๆคือมันเป็นจังหวะที่ผมเราเข้าใจนะผมเข้าใจนูนเยสมากแล้วจริงๆแล้วถ้าถามว่าเป็นแฟนบอลอ่ะผมก็เข้าใจว่านักฟุตบอลอ่ะเขาถูกซื้อมาค่าตัวแพงเขาก็คงอยากพิสูจน์ตัวเองเขาคงอยากที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแหละแต่ผมคิดว่ามันมันมีจุดเส้นแบบบางๆระหว่างคุณที่กดดันอยากจะทำเอ่ออยากจะพิสูจน์ความสามารถตัวเองอยากจะปลดล็อกตัวเองอยากจะยิงประตูให้ได้การตัดสินใจในจังหวะที่ถูกต้องนะครับคือลูกนี้คุณไม่จ่ายให้โจต้าเนี่ยไม่ไม่เป็นยังยังไม่เป็นไรนะแต่คุณไม่จ่ายให้ซาร่าเนี่ยผมว่าไม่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 ใช่อ่ะเข้าใจปะอันนี้ผมพูดตรงๆนะแฟนลิเวอร์พูลอย่าโกรธนะ